กูฆ่าหมดแล้วก็ร้องกูอีก ร้องกูอย่างนั้นร้องกูอย่างนี้อีกไอ้เหี้ย ไม้ไม่มีตาเลยถ้ากูใช้ไม้ด้วยนะมีกูไม่อยู่กูใช้ไม้นะ กูมีโล่กูมีกูมีเกาะด้วย ของเต็มเบิร์บ หนึ่งหนึ่งไหมครับโอเค
หมดแล้วค่ะซ้อมไปแล้วค่ะ
โอเคครับ
วิมันซ่อมเสร็จแล้วครับพี่ไซ
ครับ สุดสวย เจออัลบั้มหน้า ฮะเนี่ย สองหนึ่งไม่ถือว่าลุมนะกูปั๊มเกาะหมดอะถ้ากูเจออะ กูเจอรุ่นนึงอะ กูมีเกาะกูปั๊มทุกตัว
แทงแทงแทงไปเลยแทงไปเลย
อ๋อมาสิมาสิมาสิ แล้วมันลดอะไรเนี่ย อะไร ไม่ลงอ่ะลงไปก็โดนแทงว่ะ
พี่เทียนซ่อมเลยพี่เทียน
อุ๊ย
เฮ้ยไม่ตายว่ะไอ้เหี้ยแข็งจัด อุ้ย อุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยมีดแหลงชิบหายไอ้สัตว์
เท็กซัสมีกล่องไหม เอาเอาศพได้เลยค่ะหมอ
ไอ้เหี้ย มีดโคตรแรงอ่ะ ไม่มันโดนสองคนมันโดนสองคนแทงไง มันโดนสองคนแทง ครับ
เออ
อะไรครับ
พี่ชายใหญ่ค่ะ
ครับ
ซ่อมซ่อมซ่อมอะไรก็ได้ค่ะ
อ้าวไม่มีนี่หรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะไม่มีแล้วมาแทงได้ไงอ่ะฮะเล่นได้ไงเนี่ย
ขอโทษค่ะ
เล่นเล่นด้วยใจแล้ว
เขาเขาเขาซ่อมแล้ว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 
มามามาเรามาเจอกันเอ่อตัวไล่นะ
ได้ครับ ได้ครับ ตู้นี้เลยไหมล่ะ
ไปเหรอ
อะไรนะ
ตู้นี้เลยไหม
ตรงนี้เลยเหรอ อ่ามามาตรงนี้ก็ได้มา
ได้หมด
ฮะ
ได้หมด ไปสิไปลงก่อนสิ
เยอะจังอ่ะ
นั่นน่ะดิเราจะพอไหมของอะ
เราก็ดวลกันตรงนี้ก่อนไง ชนะก็ไปนู่นไง
ไม่มัน มันต้องใส่ชุดเหมือนกันไหมอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เราก็
ไม่หมายถึงว่ามาด้วยกันน่ะ
อ๋อ อ๋อ ใช่ครับ ต้องใส่ชุดเหมือนกันครับ
เหมือนกันเด๊ะเลยเหรอ
ใช่เหรอ
ตู้น้ำตู้น้ำนะ แต่ตู้ไฟเล่นได้หมด
อ๋อถ้าอ๋อ เฮทิกซัสเราจะโดนไหม
เออไม่เราก็
โอ้โห เรียกพวกมันเนี่ย เชี่ยไม่กี่ไม่กี่วะ
พี่เทียนสู้สู้พี่เทียนสู้ตายพี่เทียนไปได้สู้ตายสู้สู้
เอ๊ะช่วยพี่ด้วย
ต้องกูต้องมีเก็บไปอะถ้าผู้ชายอะเอากูไม่ลงสักตัวผู้ชายไปหนึ่ง ไปสอง ไปสาม ไปสี่ เฮีย ดาหน้ามา ดาหน้าเข้ามา ใครอีก ตรงนี้กูคุ้มไอ้เฮีย ดาหน้ามาเลย หกคนกูเก็บคนเดียว ดาหน้ามาดาหน้ามา เอาเพื่อนเหรอหนูเอาเพื่อนเหรอ ไม่ให้หรอกเฮ้ยอย่าเพิ่งดิเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาดิน้องไม่ไม่เป็นอย่าเข้าดิ ปั๊มก็โดนนะ โอเค โอเค
ไม่ใช่เพื่อนเรา
เฮียเก็บไปหกไอสัตว์ เก็บไปหกไอเฮีย ตายเรียบ รอครอบครัวกูมาก่อนรอครอบครัวกูมาก่อน หัวหน้ายังเก็บไปหกอ่ะแล้วหน้าครอบครัวที่น่ารักของกูมานะ นั่นแหละ ร้อยสองร้อยอ่ะเก็บ ตัดนี่ตัดนี่ช็อตเนี้ยตัดนี่ ไม่ตัดไอ้เหี้ย แล้วพี่จะระเบิดฟอร์มได้ยังไงถ้าน้องไม่ตัดอ่ะ ถ้าน้องตัดพี่ระเบิดฟอร์มให้
นะโมพุทธายะ
<laughs> คลิปตีเก็บหกนิ้วไปเยอะพ่อมึงอ่ะ ตีหกนิ้วไปเยอะเฮียอะไรควาย ตี get it off all the time ไอ้เฮีย ตั้งชื่อคลิปแบบนี้
ไม่ใช่กระท่อม ไหนอ่ะ โอเคค่ะ
ไอ้เฮียเท่ว่ะเพิ่งรู้ว่าตัวเองแม่งเก่งขนาดเนี้ยไอ้เฮีย เพิ่งรู้ว่าตัวเองเก่งอ่ะ เก็บหก พระเจ้า พระเจ้า เอ้ย ไม่มีผู้เล่นใหม่ครับมันเขามีแก๊งมีเกาะกันครับ เขามีเกาะมีแก๊งกันครับไม่มีผู้เล่นใหม่ครับ ไอ้เหี้ยขอร้องแล้วน้อง อะไรที่มันยอมพี่ได้ก็ต้องยอมเถอะ เพราะของจริงอะมันอยู่อย่างนี้เว้ย เอ้ยอะไรยอมได้ยอมหน่อยน้อง
พี่ตอนเนี้ย เลือดผมไม่มีเลยพี่
ไอ้เหี้ยแถวนี้ใครเก่าไว้สัตว์ได้กูกูได้หมดนะไอ้เหี้ยแก๊งดำอ่ะคุย
โดนนะเฮียสมมติเฮีย
ได้ทุกตัวนะไอ้เหี้ย เงียบหมดอ่ะ แม่งเงียบทุกตัวไม่มีใครกล้าหือกล้าอูกับกูอ่ะ ไม่มีใครกล้าแบบ ปริปากอ่ะแถวบ้านเรียกปริปาก โอ้โห เหี้ยอะไรวะเนี่ย ถ้ากูลงไปกูกลัวสร้างสถิติเลย ใครโดนใบแดงเพิ่มไหมพี่ตีใครวะ มีคนโดนใบแดงเพิ่มอีกเหรอ เจ เค โดนเหรอ ไหนไม่มีแล้ว มีคนเดียว ไม่มีนะ ถ้ากูลงไประเบิดฟอร์มนะ อืม เฮีย อ่ะไอ้เฮีย โอ้ยเหี้ย อ่ามีคนเล่นมั้ง เฮ้ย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  ภาพพี่อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยภาพควยเลยวะน่ะ
ผมเห็นช็อตก่อนหน้านี้ ผมขออนุญาตตัดลงติ๊กตอกนะครับ
ได้ครับ
เพื่อเชิดชู พี่ตี๋
ดีมากน้อง
หมายถึงช็อตที่พี่ปัญญาอ่อนแสดงละครคนติดคุก
ผมไม่ชุบกูด้วยไอ้เหี้ย จิตใจอะ ไอ้ตาแพ้แล้วน่ะไอ้ตาแพ้น่ะ
ใครไม่ทำอะไรยิบศพใครไม่ทำอะไรยิบศพ
เอาศพไปรวมเอาศพไปรวม
ไอ้ลุยมาหา
ไอ้ตาแพ้น่ะ
ลุยลุยลุยกุ้มกุ้มกระเจ็ดอยู่กุ้มกระเจ็ด
เก่งมาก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 
โอเคชนะแล้วนี่หว่า โอ้ กูน่าเปิดรับแทงเดิมพันพวกกากีนังอะไรอย่างงี้เนาะกูรวยอ่ะกูเปิดแค่ฝ่ายเดียวอ่ะ ผมไม่ชุบกูจริงเนี่ยเฮียเออ หรือว่าว่ากูเป็นประชาชนก็เลยไม่ชุบกูวะ งอมไหมเนี่ย งอมจัด
นี่คือ ห้า สิ่งที่คุณต้องรู้เมื่อได้ไปเที่ยวอินเดีย อันดับหนึ่ง พวกเขาชอบขอถ่ายรูปกับชาวต่างชาติ คนอินเดียชอบถ่ายรูปกับชาวต่างชาติ โดยเฉพาะผู้หญิงฝรั่งหรือคนที่หน้าตาดี และดูสวยในสายตาของพวกเขา อันดับ สอง การใช้มือกินอาหารถือเป็นเรื่องปกติ การกินอาหารของคนอินเดีย เช่นอาหารประเภทแกงต่างๆ ผู้คนส่วนใหญ่มักจะใช้มือแทนช้อนหรือส้อม ซึ่งยังไม่นับรวมกับการเทอาหารแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย และบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องมีภาชนะรองรับ อันดับ สาม ระบบการจราจรดูวุ่นวายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถยนต์หรือรถ